4
สวัสดีครับ พบกับผมซันนี่เสกรักชัยสอนสรายุทธและนี่คือรายการ APOP สุดสัปดาห์ครับ แน่นอนว่าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะครับ มาอัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงกับผมและรายการ APOP สุดสัปดาห์กันครับ ในช่วงแรกนี้นะครับ ผมมีข่าวในวงการบันเทิงมากมาย รอคุณผู้ชมอยู่นะครับฮอตฮอตฮิตฮิตทั้งนั้นเลย ไปอัปเดตกันเลยครับ ในช่วงแรก Pop News ครับ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่มีผลงานทางด้านการแสดงให้เราเห็นค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับสำหรับสาวแพนเค้กเขมนิจส่วนกระแสข่าวที่เธอถูกสาวปุ๊กลุกเข้ามาเสียบบทนางเอกแทนในละครเรื่องเพื่อนแพงนั้นงานนี้สาวแพนเค้กจะว่าอย่างไรเราลองไปฟังกันเลยครับ
ไม่น่าจะใช่นะคะ คือไม่ได้ทราบมาก่อนเลย แต่แพนว่าน้องก็เหมาะสมนะ คือหมายถึงว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะคะ ละครไทยเนาะ เป็นสไตล์แบบนั้น เป็นพีเรียดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ แพนว่าน้องก็เหมาะแล้วก็เข้ามาก แล้วน้องทำผมสั้นใช่ไหมคะ เออ ก็น่ารักน่ารัก แพนว่าก็เหมาะกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าโดยส่วนตัวไม่ได้รับการติดต่อจากทางช่องนะคะ คิดว่าคงมีการ วางตัวละครที่เหมาะสมไว้อยู่แล้ว ตอนนี้ไงคะ มีละคร rerun อยู่ <laughs> ดู rerun ก่อนแล้ว <laughs> ค่ะ แต่ว่าที่เหลือก็ยังไม่ได้มีอะไร ก็จะมีแหวนสวาทที่จะ on air ถ้าไม่ผิดพลาดก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ น่าจะต่อจากเรื่องที่ on air อยู่ตอนนี้นะคะ ก็กำลังเร่งถ่ายทำกันอยู่ แล้วก็มีรักเร่ด้วยที่เราถ่ายกันตลอดค่ะ
มากันที่อดีตนางสาวไทยอย่างสาวเจี๊ยบลลนานะครับหลังจากที่เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวหันมาหั่นผมสั้นและก็แต่งตัวเท่กับบุคลิกห้าวๆของเธอทำเอาบรรดาสาวน้อยสาวใหญ่ต้องใจละลายทีเดียวและล่าสุดครับเธอก็ได้มีกระแสข่าวกับเพื่อนสาวคนสนิทอย่างสาวพอลลี่ว่าเป็นคู่จิ้นกันงานนี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับแต่จะเป็นอย่างไรเราลองไปฟังจากสาวเจี๊ยบกันเลยครับ
ยินดีค่ะ ไม่เป็นอะไรเลย ถ้าเกิดทุกคนมีความสุขก็เรียกได้เลย ก็สนุกดีมีแบบเหมือนกับมีคู่จิ้นกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่อะค่ะ อ๋อไม่ค่ะ ก็เคยบอกไปแล้วในรายการพี่วูดดี้ว่าเราไม่ได้ปิดกั้นเรื่องตรงนี้นะคะก็ไม่มีอะไรต้องเสียหาย เขาไม่ได้เป็นน้องเขาเป็นเพื่อนเดียวกับเจี๊ยบเรียกเจี๊ยบแก่เลย <laughs> ไม่ค่ะก็เป็นเพื่อนกันมากกว่า ก็ถ้าเกิดพัฒนาเดี๋ยวจะมาบอกนะคะ
มีโอกาสไหมเอ่ย
มาทางด้านของหนุ่มเสียงดีบอยพิษณุนะครับที่ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวที่จะสร้างบ้านหลังใหม่ทำเอาหลายๆคนอดสงสัยไม่ได้นะครับว่าหนุ่มบอยนั้นจะสร้างบ้านหลังนี้เพื่ออยู่กับครอบครัวหรือว่าจะสร้างไว้เพื่อเป็นเรือนหอหรือเปล่าคงต้องให้เจ้าตัวมาให้คำตอบกันนะครับ
แบบยังไม่เสร็จเลย ตังค์ยังไม่ค่อยมีด้วย <laughs> ยังพักหนึ่งก็ดูแบบไปเรื่อยๆก่อนครับตอนนี้ก็ยังไม่นั่น บางงบว่าจริงๆที่ดูไว้มันก็ยี่กว่านั่นแหละเพราะว่าแต่ตอนนี้มีที่เรียบร้อยแล้วซื้อเก็บไปเรียบร้อยแล้วใกล้ผ่อนหมดแล้วใกล้ที่ใกล้หมดละอยู่นนทบุรี นนทบุรีไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล สองอย่างเลยก็ได้ สองอย่างเลยก็ได้เพราะว่า ก็อยากให้แม่อยู่ใกล้ๆด้วยแล้วถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสได้ เป็นฝาเป็นฝั่งกับเขาเราก็จะได้ใช้อันนี้เลยทีเดียวเพราะว่าไม่ได้พิมพ์แบงก์เองครับผมครับ
มากันที่นักแสดงรุ่นพี่อย่างคุณน็อตวรฤทธิ์ครับที่มีคนตาดีเห็นหนุ่มน็อตนั้นแอบควงสาวออกงานไม่รู้ว่าหนุ่มน็อตจะเปิดใจกับสาวคนใหม่หรือเปล่าหลังจากที่เจ้าตัวโสดสนิทมาได้สักพักแล้วนะครับงานนี้หนุ่มน็อตจะว่าอย่างไรลองไปฟังกันเลยครับ
ถ้าสาวก็คงเป็นลูกน้อง หรือไม่ก็มีรุ่นพี่เขาไปหาผมก็น่าจะเป็นแต่แก่หมดเลยนะ <laughs> กับลูกน้องแค่นั้นแหละครับก็ไม่ได้เดินกับใคร ก็มีครับก็มีคุยๆครับแหมผมก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ <laughs> ก็คุยไปเรื่อยๆครับคุยไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าเป็นคนน่ารักดีครับเป็นคนนิสัยดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สักระยะหนึงแล้วครับสักระยะหนึงแล้วครับ ก็เมื่อถึงเวลาที่พร้อมนะครับผมก็คงจะครับ
ผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับคอนเสิร์ตเพลงรักอมตะเทศกาลหวานเพลงรักที่จัดขึ้นโดยมูลนิธิอนุรักษ์พระราชวังพญาไทในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีโดยคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับจะพาทุกคนย้อนวันวานไปกับเพลงรักหลากหลายยุคหลากหลายอารมณ์ถ่ายทอดผ่านสุดยอดศิลปิน 14 ท่านที่ควงกันมาเติมความหวานให้ทุกหัวใจซึ่งรายได้ทั้งหมดในครั้งนี้นะครับก็จะนำไปใช้เพื่อการอนุรักษ์และบูรณะพระราชวังพญาไท
ในช่วงแรกครับเด็ดกันไปพอสมควรนะครับช่วงที่2นี้ใครที่เป็นคอหนังไทยต้องห้ามพลาดเลยทีเดียวอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับอย่างที่บอกว่าในช่วงแรกว่าใครที่เป็นคอหนังเนี่ยห้ามพลาดเลยทีเดียวเพราะผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับไปเกาะติดสถานการณ์ผลการประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ 24 ครับซึ่งในคราวนี้เนี่ยผมมี2สาขารางวัลที่จะมานำเสนอคุณผู้ชมนะครับสำหรับสาขารางวัลแรกนั้นก็คือสาขาผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนั่นเองครับและอีกหนึ่งสาขารางวัลนั่นก็คือภาพยนตร์ยอดเยี่ยมไม่รู้ว่าจะมีเรื่องใดผลงานใดเนี่ยเข้ามาชิงรางวัลบ้างต้องไปติดตามกันเลยครับในช่วงนี้ Pop News
วันนี้นะครับเราจะมาปิดท้ายรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ 24 กันด้วยอีก 2 รางวัลที่ถือว่าเป็น 2 รางวัลที่มีคนติดตามมากที่สุดครับโดยเราจะมาเริ่มกันที่รางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปีที่ปีที่แล้วตกเป็นของคงเดชจาตุรันรัศมีจากภาพยนตร์เรื่องตั้งวงสำหรับปีนี้มาดูกันนะครับว่าผู้กำกับคนไหนมีลุ้นที่จะได้รับรางวัลนี้กันครับ ผู้กำกับคนแรกที่ถูกเสนอชื่อให้เข้าชิงนะครับได้แก่นิธิวัฒน์ธราธรจากภาพยนตร์เรื่องคิดถึงวิทยาซึ่งนับเป็นผู้กำกับมากความสามารถที่มีผลงานการกำกับอยู่หลากหลายเรื่องนะครับและคิดถึงวิทยาก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่นิวัฒน์ธราธรสามารถผนึกไอเดียผ่านไดอารี่สื่อรักได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียวครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งผู้กำกับอารมณ์ศิลป์อย่างพี่ต้อมยุทธเลิศศิปภาคจากภาพยนตร์เรื่องตุ๊กแกรักแป้งมากนะครับนอกจากจะเป็นผู้กำกับมากความสามารถที่ฝากผลงานทางภาพยนตร์ไว้หลากหลายเรื่องแล้วพี่ต้อมยุทธเลิศยังเป็นนักเขียนบทภาพยนตร์ที่มีผลงานมากไม่แพ้การกำกับเช่นกันลองมาลุ้นกันนะครับว่าครั้งนี้จะสามารถพาตุ๊กแกรักแป้งมากไปได้ไกลแค่ไหนครับ มาต่อกันที่ผู้กำกับอีกหนึ่งคนนะครับที่ถือว่ามีผลงานให้เราได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องสำหรับหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลผู้กำกับจากภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าผู้กำกับที่ได้ขึ้นชื่อว่าสามารถถ่ายทอดอารมณ์ผ่านภาพยนตร์ได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกๆเรื่องที่กำกับและแผลเก่านับเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ทำให้คนไทยต้องผิดหวังครับ อีกหนึ่งภาพยนตร์ที่เข้าชิงรางวัลในสาขานี้นะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องภวังค์รักผลงานการกำกับของลีชาตะเมธีกุลถือเป็นเครื่องการันตีถึงฝีมือของเขาว่าเป็นผู้กำกับอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถและเทคนิคเฉพาะตัวในการกำกับและการถ่ายทอดเรื่องราวจนสามารถเข้าชิงว่าที่ผู้กำกับยอดเยี่ยมแห่งปีในปีนี้ไปได้ครับ มาถึงคนสุดท้ายกับผู้กำกับที่ถูกเสนอชื่อให้เข้าชิงนะครับได้แก่เมธธราธรจากภาพยนตร์เรื่อง I Fine Thank You Love You ผู้กำกับที่สามารถสร้างรายได้ให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างถล่มทลายด้วยแนวคิดและเทคนิคนำเสนอที่แปลกใหม่เลยทำให้เมธธราธรกลายเป็นผู้กำกับที่ใครหลายๆคนต้องยกให้เป็นตัวเก่งในปีนี้ครับ
มีอีกวิธีหนึ่งที่ติวเตอร์เขาทำกัน
มาถึงสาขารางวัลที่ใครหลายๆคนจับตามองเป็นพิเศษนะครับเพราะถือว่าเป็นรางวัลแห่งสุดยอดภาพยนตร์คุณภาพของไทยกับสาขารางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปีซึ่งปีที่แล้วตกเป็นของภาพยนตร์เรื่องตั้งวงเราลองมาดูกันนะครับว่าในปีนี้จะมีภาพยนตร์เรื่องไหนถูกเสนอชื่อให้เข้าชิงกันบ้างไปติดตามกันเลยครับ ภาพยนตร์คุณภาพเรื่องแรกที่ถูกเสนอชื่อให้เข้าชิงนะครับได้แก่ภาพยนตร์เรื่องคิดถึงวิทยาโดย GMM Thai Hub หรือว่า GTH นับเป็นภาพยนตร์แห่งความคิดถึงที่สามารถบอกเล่าเรื่องราวความรักความคิดผ่านไดอารี่โดย2ตัวละครกับบทบาทของครูที่แฝงความน่ารักและทัศนคติที่งดงามทำให้คิดถึงวิทยาเป็นภาพยนตร์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับครูได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียวครับ มาต่อกันที่ภาพยนตร์ม้ามืดที่ใครได้รับชมแล้วก็ต้องยกนิ้วให้นะครับอย่างตุ๊กแกรักแป้งมากโดย Transformation Film ภาพยนตร์ที่สามารถบอกเล่าความทรงจำที่น่ารักของตุ๊กแกและก็แป้งในบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายแห่งยุคดิสโก้ทำให้หลายๆคนชื่นชอบและหลงรักภาพยนตร์เรื่องนี้จนกลายเป็นหนึ่งในว่าที่ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปีครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งภาพยนตร์ยอดเยี่ยมอย่างแผลเก่าโดยสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลภาพยนตร์รีเมคที่ยังคงความประทับใจของความรักระหว่างขวัญกับเรียมได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งแผลเก่าสามารถเล่าเรื่องราวต่างๆออกมาได้อย่างไม่มีที่ติผ่านมุมมองของภาพรวมไปถึงการแสดงที่ยอดเยี่ยมของนักแสดงครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ถือว่าเป็นภาพยนตร์นอกกระแสที่มาแรงและก็แหวกกระแสจริงๆสำหรับภาพยนตร์รักอินดี้ภวังค์รักโดยการร่วมมือของ3บริษัทคุณภาพอย่างบริษัทฟาซันฟิล์ม
ฉันฝันถึงเธอตลอดเวลา
บริษัท Kick the Machine และบริษัท Vertical Film จำกัด
เฝ้ารอวันที่เธอ
ที่สามารถร่วมกันถ่ายทอดเรื่องราวความทรงจำของภวังค์แห่งความรักออกมาได้อย่างที่ทำให้ใครหลายๆคนต้องเสีย
จะได้มาอยู่ในอ้อมกอดของฉันอีกครั้ง
ฉันว่าอีกไม่นานคุณก็คงจะเจอ
น้ำตาครับ มาปิดท้ายกันที่ภาพยนตร์ที่กวาดรายได้ไปอย่างถล่มทลายอย่าง I Find Thank You Love You
ถ้าจะให้พูดได้เลยก็คงไม่ทันหรอก
ผลงานอีกหนึ่งเรื่องของ GMM Thai Hub หรือว่า GTH ภาพยนตร์ที่บอกเล่าเรื่องราวของติวเตอร์สาวกับหนุ่มวิศวะมาดกวนออกมาได้อย่างน่ารัก
แต่ถ้าจะให้แค่สอบผ่านอะมันมีอีกวิธีหนึ่งที่ติวเตอร์เขาทำกัน
อีกทั้งยังแฝงไปด้วยคุณภาพและความละเอียดของบทภาพยนตร์และโปรดักชันการถ่ายทำ
I'm good
ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้
and I'm glad to meet you guys.
ขึ้นแท่นว่าที่ภาพยนตร์คุณภาพแห่งปีครับ และสำหรับภาพยนตร์เรื่องไหนนะครับจะสามารถคว้ารางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปีไปครองได้ติดตามในการประกาศผลรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ 24 ครับ
และงานประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ 24 จะถูกจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ครับ วันที่ 1 มีนาคมนั่นเอง ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับสำหรับใครที่เป็นคอหนังไทยนะครับ ก็ไปติดตามให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วครับ ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากร้าน Method ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้รายการ APOP สุดสัปดาห์และผมสนี่เสกรักชัยสอนสรยุทธ์ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ